สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับโชควิทยาฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของใบปิดเล้านะครับก็คือใบสรุปรายได้นั่นเองนะครับหลังจากที่มีการจับหมูนะครับนำส่งออกหมูไปแล้วเนี่ยเมื่อประมาณเกือบเกือบกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็มาอัปเดตรายได้นะครับตามที่เคยให้สัญญากับกับ เอฟ ซี นะครับท่านที่สนใจเรื่องของฟาร์มหมูนะครับผมวันนี้นะครับก็มีใบนะครับปิดฟาร์มออกมาแล้วคือใบปิดเล้านั่นเองนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสรุปนะครับรายได้นะครับที่ได้ในรอบนี้เนาะสัตวบาลนะครับก็เพิ่งส่งใบปิดฟาร์มมาให้นะครับผมซึ่งการเลี้ยงหมูในรอบนี้นะครับเป็นการเลี้ยงกับบริษัท ซี พี ทองอุไรนะครับเป็นแบบประกันราคารอบที่สองนะครับที่เลี้ยงกับทางบริษัทเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับผมจะพูดถึงรายได้สุทธิที่เข้ากระเป๋าเราก่อนนะครับผมก็ ในรอบนี้นะครับไฟนี้นะครับผมได้ทั้งหมดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้า บาทนะครับเลี้ยงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันนะครับผมก็เฉลี่ย ห้าจุดเก้าหก นะครับผมผมปัดเศษไปเป็นหกเดือนแล้วกันนะครับก็เอาหกเดือนนะครับมาหาร สี่แสนห้าหมื่น นะครับเมื่อเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปเนาะนะครับแล้วก็ได้ตกที่เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับอันนี้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับผมก็เฉลี่ยต่อตัวนะครับก็มีอัตราเลี้ยงรอดนะครับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบห้าตัวจากเจ็ดร้อยสามตัวนะครับผมเฉลี่ยตัวละหกร้อยหกสิบสามบาท จุดสองหนึ่งสตางค์หมูหย่านมในรอบนี้นะครับรับเข้าฟาร์มทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบห้าตัวนะครับก็ ทำเคลมไปตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะครับคงเหลือจริงนะครับเจ็ดร้อยสามตัวเนาะแล้วก็ตายไปสิบแปดตัวนะครับเลี้ยงรอดหกร้อยแปดสิบห้าตัวที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับน้ำหนักทั้งหมดที่เราจับออกนะครับก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมนะครับผมหรือ เก้าสิบเอ็ดจุดหก ตันนั่นเองนะครับ เฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลกรัมครับผมก็อันนี้ก็เป็นแบบประกันราคานะครับรอบนี้ก็ประกันอยู่ที่หกสิบเก้าบาทต่อกิโลนะครับก่อนหักค่าใช้จ่ายนะครับเราก็เอา เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมเนี่ยคูณกับหกสิบเก้าบาทนะครับมันก็ได้เป็นเงิน หกล้านสามแสนสองหมื่นสี่ร้อย บาทครับผมจากนั้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของอาหารที่เราต้องหักออกบ้างนะครับทั้งหมดห้ารายการห้าเบอร์ด้วยกันอันนี้เขาจะมาส่งตามอายุช่วงอายุของสุกรนะครับผมรอบนี้นะครับหมูกินอาหารหมดไปนะครับ แปดพันสองร้อยห้าสิบแปด ถุงครับผมอันนี้เฉลี่ยตามเบอร์ที่ผมเบอร์อาหารอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะนะครับค่าใช้จ่ายของอาหารรอบนี้นะครับ สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับราคาลูกหมูนะครับเจ็ดร้อยสามนะครับรอบนี้ประกันหกสิบเก้าบาทนะครับค่าลูกหมู สองพัน บาทแล้วก็เอานะครับ สองพัน คูณเจ็ดร้อยสามตัวนะครับก็จะเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนหกพัน บาทนะครับแล้วก็มีค่าเวชภัณฑ์นะครับค่ายานั่นเองนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับทีนี้มาดูสรุปกันบ้างนะครับผมยอดทั้งหมดหกล้านสามที่บอกไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็หักค่าอาหารสี่ล้านสี่นะครับหักค่าลูกสุกรล้านสี่นะครับแล้วก็หักค่าเวชภัณฑ์เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับกว่าบาท รวมหัก ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดสิบ บาท เราก็เอาไปลบออกหกจากหกล้านสามนะครับผมมันก็เหลือเป็นเงินนะครับที่เข้ากระเป๋าของผมนั่นเอง สี่แสนกว่าบาท แต่ว่ามันจะมีเงินจะมีเงินรางวัลอัตราการเลี้ยงรอดนะครับบวกเพิ่มมาบวกเพิ่มมาอีก สองหมื่น กว่าบาท มันก็เลยรวมเป็น สี่แสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้า บาทนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอาหารหกมันก็เลยได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่ผมบอกไปนะครับทีนี้ผมจะมาหักว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะครับผมซอยออกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับ เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน หกเดือนนะครับผม ผมก็เลยจะมาหักค่าใช้จ่ายนะครับที่ฟาร์มผมต้องจ่ายมีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยก็คือค่าค่าจ้างเลี้ยงนะครับก็คือจ้างคนเลี้ยงนะครับเดือนละ หมื่นห้าพัน นะครับค่าไฟบวกน้ำมันนะครับเฉลี่ยอยู่เดือนละ หมื่นสองพัน นะครับก็คือว่าน้ำมันเนี่ยเอามาเติมเชื้อเพลิงนะครับในเรื่องของเครื่องปั่นไฟเอปั่นพัดลมนะครับแล้วก็ค่าไฟเนี่ยเป็นไฟที่ปั่นไดน้ำขึ้นสู่ถังพักแล้วก็เพื่อให้หมูดื่มกินนะครับผมก็ บวกไฟกับน้ำมันนะครับผมก็เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ค่าเสื่อมของอุปกรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าคือถ้าเกิดคอกชำรุดคอกพังหรือว่าผ้าขาดแรงต่างคือก็เลยหักไว้เดือนละ สามพัน นะครับก็หลังจากที่ปิดเล้านะครับอย่างที่ตอนนี้ก็คือมีการซ่อมแซมอยู่นะครับปูนพังนะครับปูนของกั้นคอกที่กั้นคอกพังแล้วก็ผ้านะครับขาดด้วยนะครับก็ต้องผ้าพลาสติกที่อยู่รอบๆฟาร์มขาดก็ต้องซื้อปะนะครับผม ทีนี้ก็เลยหักค่าแรงแอบหักค่าแรงของตัวเองออกนะครับวันละสามร้อยนะครับผมลบค่าแรงตัวเองออกไปนะครับก็คือ เก้าพัน บาทเนาะก็เหลือ สามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ต่อเดือนครับผมทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่งในเรื่องของสอบอาหารที่ เวลาหมูกินไปแล้วนะครับเราคือมันเป็นของเรานะครับบริษัทไม่ได้เก็บคืนนะครับเพราะว่าเราซื้อขาดซื้ออาหารขาดจากเขาแล้วนะครับสอบกระสอบพวกนี้นะครับเราสามารถจำหน่ายได้นะครับกับชาวบ้านหรือว่ามีบริษัทรับซื้อนะครับก็ตกลงราคากันนะครับสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วแต่ที่นะครับที่เราจะตกลงกันได้นะแล้วก็มีการขายขี้หมูนะครับผมก็ตากนะครับแล้วก็ตากแห้งแล้วก็แพ็คกระสอบนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับรายได้นะครับของการทำฟาร์มสุกรนะครับฟาร์มหมูของผมอยู่ที่โชควิทยาฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเฉลี่ยก็หักค่าใช้จ่ายออกก็จะเหลือเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับของครอบครัวนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะก็ลองพิจารณาดูครับผมสำหรับที่ท่านที่กำลังสนใจอยู่เนาะว่าอยากทำฟาร์มหมูแล้วก็มีติดต่อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับก็การลงทุนก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ละเดือนเนี่ยเราก็ได้รับเฉลี่ยนะครับก็ประมาณเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทนะครับที่เป็นเงินเหลือของเรานะครับที่เข้ากระเป๋าเนาะต้องบอกนะครับว่ารายได้นะครับแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความสามารถในการเลี้ยงของเราด้วยนะครับก็เป็นในส่วนของฟาร์มผมนะครับมีบางฟาร์มนะครับที่เขาได้เยอะกว่านี้นะครับก็มีแล้วก็บางรอบผมก็ได้น้อยกว่านี้ก็มีนะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่เนาะนะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ